ครับมิตรรักแฟนเพลงไร่อรหันต์ครับ วันนี้ 4 พฤศจิกา 2563 นี่ อยู่กับไอ้สองเสือนะครับ นี่ไอ้สิงห์นี่ไอ้เสือนะครับ มาอัปเดตความใหญ่โตของมันนะครับ ไอ้สิงห์นี่กินเก่ง ไอ้สิงห์นี่กินเก่งครับ ก็โอ้ยกินไม่เลือก ส่วนไอ้เสือนี่เลือกกิน ไอ้สิงห์หนัก4โลครึ่ง ไอ้เสือหนัก4โลอันนี้ออกมาจากพ่อแม่วันเดียวกันนะครับ มาจากเอาจากแม่มันวันเดียวกันนะครับนี่ดูครับนี่ไอ้สองเสือนี่นะครับตัวป่วนที่สวนนั้นใครมาสวนตอนนี้ก็ต้องเจอกับไอ้เสือไอ้สิงห์อย่างแน่นอนไอ้เสือสวัสดีครับเสือสิงห์สิงห์สวัสดีครับสิงห์สวัสดีก่อนเสือเสือสวัสดีก่อนแล้ว นี่ไอ้สองเสือตัวป่วนนะครับอ่ะไปไอ้เสือไอ้สิงห์ตัวเองลงไป อ้าวไปไป อ่ะเดี๋ยวปล่อยไอ้เสือไอ้สิงห์ไปเล่นก่อนครับชีวิตมันเล่นทั้งวันหยอกกันทั้งวันครับแต่ก็ช่วยเหลือ ขุดคุ้ยต้นไม้นั่นแหละครับไม่เหงาอยู่ไอ้เสือไอ้สิงห์นะครับได้ตะโกนด่าไอ้สองเสือนี่ตลอดเวลานะครับเนาะก็ เรามีฟรีอบรมรอบต่อไป วันที่ 9 นะครับวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 นะครับใครสนใจเข้าร่วมอบรมกับเรานะครับที่นี่ฟรีอบรมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาได้ 0872321139 รับทุกสายโทรกลับทุก missed call หรือไม่ก็ทักมาทาง Messenger เนาะนะครับการที่จะ ทักมาทาง Messenger เราจึงจะมองเห็นกันเราก็ต้องเป็นเพื่อนกันทาง Facebook ก่อน Facebook ชื่อไร่อรหันต์ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงนะครับตั้ง GPS ไร่อรหันต์มาได้เลยนะครับแล้วเจอกันนะครับ 9 พฤศจิกายน 2563 ฟรีอบรมโครงการ 12 มือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีนะครับใครคิดว่าเป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นเกษตรก็เข้ามานะครับก็ฝากมิตรรักแฟนเพลงแชร์ด้วยนะครับแชร์ไปให้เพื่อนด้วยมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีทำเกษตรอย่างไรไม่เป็นหนี้ธกสนะครับแล้วก็ปลูกอะไรให้ใครๆแย่งกันซื้อนะครับเนาะชอบบรรยากาศข้างหลังไหมครับนี่ครับบรรยากาศสวนเรานะครับก็สนุกสนานร่มเย็นสบายนะครับก็สามารถเข้ามาถามไถ่ศึกษาเรียนรู้ด้วยกันได้เรามีไม้ป่าหน้าปลูกไม้แปลกหน้าปลูกผักสวนครัวต่างๆครบทุกกิจกรรมเกี่ยวกับการปลูกมีตั้งแต่ดินปลูกนะครับมีตั้งแต่ดินปลูกมีตั้งแต่กระถางถุงดำขุยมะพร้าวแกบดิบแกบดำครบหมดเลยนะครับมาที่นี่ครบทุกเรื่องเกี่ยวกับการปลูกตั้ง GPS ไร่อรหันต์มาได้เลยแล้วเจอกันนะครับ